มาหลายคลิปจัดให้เลยมื้อนี้หุงข้าวแล้ว
ข้าวแลงพี่น้อง ข้าวแลง
ร้อนๆ กับแกงฟักทอง
ข้าวแลงนำกันเด้อ พากันกินข้าวแลงกับหยังน้อ เอฟซี
มาเด้อ มาเด้อ
วันนี้พ่อใหญ่ได้ลาบหมู น้ำซุป
เด็กๆ นะไม่ชอบเด้อ
ผักก็มีผักสลัด โหระพา กับมะเขือ อันนี้มีอันหนึ่งพิเศษ เปลือกบักนาวที่มาบีบใส่ลาบหมูซอยน้อยๆ มากินกับ มันก็เป็นขมๆ สมๆ อลำ เด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกัน ก็ลาบหมูเนี่ย แซ่บๆ มื้อนี้บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เพราะหยัง พาลูกชายไปหาหมอแต่เช้า ว่าสิได้ผ่าคอ เป็นทอนซิลอักเสบ ไปแล้วครับ คอแดง โรคกรดไหลย้อน หมอเพิ่นเลยบ่ผ่า นัดอีกมื้อใหม่ ไปแต่เช้า หัวค่ำ เปลือกบักนาว ผู้ใดแข้วดี บ่เคยกินลองมาเด้อกับลาบ ลาบหมู ลาบเป็ด ลาบไก่ มันสิเป็นส้ม ขมๆ หน่อยนึง ฮะ ผักสลัด กับลาบ ข้าวแลง เจ้า มันหลาย ง่าย ผู้เฒ่า ขอให้พี่น้องเด้อ นี่ละ กินอิ่ม บายครับพี่น้อง สวัสดีเด้อ หากินแซ่บกินนัวสู่คู่สู่คน สุขภาพร่างกายแข็งแรง สบายดี